ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมอมารีกรุงเทพนะ ตรงประตูน้ำค่ะ ก็ตรงข้ามกับแพลตินัมนะ มาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ เป็นมื้อเย็นนะคะ6โมงเย็นถึง4ทุ่มนะ เฉพาะแค่วันเสาร์นะคะ ราคาปัจจุบันนี้นะคะมันคือ 1,599 บาทบวกๆนะคะ แต่ตอนนั้นขวัญไปได้โปรโมชั่นจาก line shopping นะ ก็เลยเหลือแค่คนละ 777 บาทถ้วนนะคะเน็ตนะ แต่มันจะมีขวัญเห็นโปรโมชั่นของ Hungry Hub นะเขาก็มีเหมือนกันนะ มันจะ 1,100 กว่าบาทนะคะ แต่เขาจะมีแถมเป็นlobster tail นะหนึ่งที่ ฟัวกราหนึ่งที่ แล้วก็เก๊กฮวยมีฟองไม่อั้นนะคะ อันนี้สำหรับ Hungry Hub นะ 1,100 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นของขวัญเนี่ย 777 บาทเนี่ย แถมแค่ lobster tail 1 จานนะคะสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์นะคะ ก็drop หน้าโรงแรมนะ แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 4 ค่ะ และห้องอาหารนะคะ เขาชื่ออมยาฟู้ดแกลเลอรี่นะคะ เปิด 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม เดี๋ยวเราเข้าไปในดูบรรยากาศในห้องอาหาร แล้วก็ลายอาหารไปพร้อม ๆ กันนะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะเห็น station grill ก่อนเลยค่ะ ค่ะเนื้อแกะค่ะ แล้วก็เนื้อวัว sirloin อันนี้เป็นหมูนะคะ pork chop ค่ะมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ มี Canadian lobster อันนี้เป็นหอยเชลล์นะคะ แล้วก็มีทูน่า lobster ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ อันนี้เป็นผักโขมอบชีสค่ะ ตรงนี้จะเป็น station ของปูนะคะ โอ้โห มีซอสเพียบเลย สิงคโปร์ chilli ศรีลังกา curry garlic sauce black pepper Thai yellow curry pork rib with garlic and black pepper เยอะเลยค่ะ ถ้าอันที่มันเป็นปูอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องไปเอาเบอร์ที่โต๊ะ แล้วมาให้เชฟทำนะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ อันนี้เป็นต้มยำซีฟู้ด ข้าวผัดปูค่ะ เป็นผักน้ำมันหอยค่ะ bok choy ตรงนี้เป็น station ของพาสต้านะคะ ตรงนี้เป็นริซอตโต้ค่ะ มุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวเป็ด เป็นหมูหันสไตล์ฮ่องกงนะคะ คือสามารถกินได้ทั้งเนื้อและหนังค่ะ หมั่นโถค่ะ อันนี้จะเป็นตระกูลทูน่านะคะ มุมซีฟู้ด on ice ค่ะ มีขาปู หมึก หอยแมงภู่ กุ้ง มี2แบบนะคะ และหอยหวานค่ะ หอยนางรมมี3สายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นไอริชค่ะ สุราษฎร์บ้านเรา และก็ฟินเดอร์แคร์ค่ะ มุมอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็มีซูชิและซาชิมิค่ะ
ซาชิมินะคะ มีซาบะค่ะ มีปลาหมึกค่ะ มีปลาฮามาจิค่ะ และก็แซลมอนค่ะ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพัฟพิซซ่านะคะ ใส่ทูน่าค่ะ มะเขือเทศ และก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
ก็เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ จิ๋วๆเลย ทูน่า ขนมปังต่างๆค่ะ มุม cold cut ค่ะ ตรงนี้เป็นสลัดค่ะ
ตรงนี้เป็นไก่แช่เหล้าค่ะ แล้วก็มียำปลาดุกฟูค่ะ ยำส้มโอ แล้วก็ยำมะเขือยาว
ตรงนี้จะเป็นมุมผลไม้นะคะ มีมะละกอฝรั่ง แตงโม แคนตาลูป แล้วก็สับปะรดค่ะ มุมขนมที่นี่นะคะ อลังการมากๆค่ะ อันนี้จะประมาณแบบสับปะรดนะคะ แล้วก็มีลำ อันนี้เป็นเค้กวานิลาค่ะ coconut panna cotta
Eton Mess อันนี้ดูสวยมากเลยค่ะ ชื่อสุคอตโต้ค่ะ
ชีสเค้ก Red Velvet
Chestnut Biscoff Mousse ค่ะ
พุดดิ้งสาคูมะม่วง chocolate fountain ค่ะ ก็จะมีแก้วมังกร แคนตาลูป มีเค้กนะ แล้วก็มีแคนตาลูปสีเขียว แล้วก็มี มะละกอเหรอ น่าจะมะละกอ มีเหมือนมีบราวนี่ด้วยให้จิ้ม โหหลายจิ้มเลย อันนี้เป็น fruit salad นะคะ กับยูสุไซรัปค่ะ ทับทิมกรอบ Green tea raspberry tart อันนี้เป็นแบบชูครีมนะคะรสส้มวานิลาค่ะ บานอฟฟี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นเบอร์รี่บราวนี่มูสค่ะ ขนมไทยนะคะ มีกล้วยเชื่อมนะลูกชุบ แล้วก็สังขยาฟักทอง ข้าวต้มมัดจิ๋ว วุ้นกะทิ แล้วก็มีทองหยอด อันนี้เป็น banana flambé มีบ้าบิ่นด้วย ไอศครีมนะคะ มี4รสค่ะ มะนาว สตรอเบอรี่ มะม่วง และก็วานิลาค่ะ และท็อปปิ้ง ตรงนี้เป็นมุมของน้ำแข็งใสค่ะ มุมกาแฟนะคะ ก็จะมีกาแฟเย็นนะคะ มีไอซ์อเมริกาโน่ แล้วก็ไอซ์ช็อกโกแลตค่ะ มีน้ำอัดลมค่ะ น้ำเปล่า น้องๆที่นี่เขาบริการดีนะคะ จากตรงข้างหน้าใช่ไหม น้องก็เดินนำพาเรามาส่งที่โต๊ะนะ แต่ก่อนจะมาถึงโต๊ะเนี่ยเขาก็จะแนะนำ station ของอาหารทั้งหมดเลย น่ารักมากนะคะ อันนี้มันเป็นฟรีนะคะ ในโปรโมชั่นของขวัญเนี่ย 777 บาทเนี่ย ก็เนี่ยแหละเลือก tail ของ lobster นะคะ ได้อย่างละหนึ่งนะ ก็เลือกมาแบบเป็นแบบ baked with cheese นะคะ กับ grill เดี๋ยวเขามาให้ที่โต๊ะ มาแล้วค่ะ lobster tail นะคะ แบบที่มีชีสนะ โห ตัวใหญ่มาก นี่คือขนาดของ lobster นะคะ ส่วนหางนะ ใหญ่ มีกลิ่นของความเผา ก็เลยหอมๆ แบบเผาๆ ไม่ไหม้ แล้วก็ ชีส ก็อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีนัวเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นแบบ เผาธรรมดาเลย กรอบ สดอ่ะ โอเค เนื้อเด้งสุดๆเลยอ่ะ นี่เป็นกุ้งเผานะคะ กับหอยเชลล์ค่ะ อันนี้กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งหอม น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคนะ อันนี้เป็นหอยเชลล์กับเนยนะคะ ชิ้นใหญ่นะ หอยตัวใหญ่ นี่เราเอามา3อันนะคะ สั่งมาเป็นเนี่ย ปูแบบซอสสิงคโปร์ ซอสศรีลังกา แล้วก็เป็นแบบ เหมือนแกงกะหรี่อะนะ แล้วเดี๋ยวก็ส่งให้กับน้องๆเขาก็มารับไป แล้วก็มาให้ที่โต๊ะ อันนี้นี่น่าจะเป็นผงกะหรี่ไทยนะคะ แล้วก็จะมีสิงคโปร์กับศรีลังกาเนี่ย ไม่รู้อันไหนเป็นสิงคโปร์ อันไหนเป็นศรีลังกา เขามีที่แคะแกะปูให้ด้วยนะ ปูเขาไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรมากนะคะ เนี่ย แต่ก็มีเนื้อนะ มี อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ หอมมาก คือกลิ่นเครื่องเทศนี่ ดีอะ ชัดเจน แล้วก็หอม นี่ปูมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปหน่อยก็ นิดนึงนิดนึง อันนี้เป็นปูสักชนิดหนึ่งนะ ไม่ศรีลังกา ก็สิงคโปร์อ่ะ เนี่ย ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กนะ อันนี้ใช้ได้ นะหอม รสชาติดีมากๆ อันนี้อีกชนิดหนึ่งนะ อร่อยเหมือนกัน มีจุดแตกต่างคือตัวซอสนั่นแหละ แต่ว่าคือรสชาติดี ไม่เค็มไป นัวมาก นัวดีดีดี อร่อย โอ้ 3ปูนี่อร่อยหมดเลย แสดงว่าไอ้ปูที่เหลือเนี่ย ที่เป็น garlic นะ หรือว่าเป็น black pepper อะไรเนี่ย ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน เขามีด้วยนะ pork rib with garlic and black pepper sauce rib นี่คืออะไร ส่วนอะไร ซี่โครงเหรอ อ๋อ ซี่โครงหมู กับกระเทียมแล้วก็พริกไทย อ๋อ ต้องลองไหม ซี่โครงหมู อันนี้เป็น pork chop นะคะ ฟึบ โอ้นุ่มนะนี่ ส้อมกดลงไปนี่ยุบเลย pork chop นุ่มมาก หอมด้วย ดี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  อันนี้คือ beef striploin นะคะ เป็นเนื้อวัวที่นุ่มมากนะ แล้วก็หอม ไม่เหนียวเลย อร่อยมาก มาทางอาหารญี่ปุ่นบ้างนะคะ โซบะเย็น ดี เส้นดี น้ำก็ดี ซาชิมิที่นี่มีปลาฮามาจิด้วย สดค่ะ อันนี้เชฟเขาแนะนำว่าถ้าคนไทยอ่ะน่าจะชอบอันนี้ เพราะว่ามันเป็นมันปูนะคะ แล้วก็เส้น Angel Hair ก็จะเส้นเล็กๆ อ้าว ทำไมเหมือนขนมจีนอ่ะ นี่มันคือ station พาสต้าเนี่ยแล้วเผ็ดด้วย แต่ตัวเส้นเนี่ย นิ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อร่อย ไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่าเละ มันไม่เละ มันกำลังดีนะคะ อร่อยดี แล้วก็มีปุเผ็ด มีความเผ็ด มีความเผ็ด อ้าวที่ทำอาหารใช้ได้ นั่นแหละเหมือนขนมจีนเลย อันนี้เป็นเป็ดย่างนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูหันกับหมั่นโถอยู่ข้างล่าง มาดูเป็ดย่างกันก่อน อุ้ยอร่อย อร่อยมาก เป็ดนุ่มมาก ซอสดีมาก นุ่มมาก หอมด้วย เป็ดย่างดีมาก ต่อไปเป็น หมูหันนะ บอกเมื่อกี้บอกเชฟบอกว่า เอามันนิดเดียวพอนะ เขาก็จะมีหมูหันนะ วางแปะอยู่บนหมั่นโถนะ แล้วก็ให้เราราดซอสหวานๆกรอบ นี่ก็ดี ตายเหอะ กินนิดหน่อยพอ เดี๋ยวอ้วน อร่อย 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 มา อันนี้เป็น เกาเหลาเนื้อ เป็นเนื้อสดน่ะกับเนื้อเปื่อย ขอชิมน้ำซุปก่อน ก็ออกหวาน หวานแบบหวาน หวานน้ำต้มกระดูกอะไรเงี้ย ไม่ใช่หวานน้ำตาล อาจจะมีอะน้ำตาลนิดนึง คือแบบว่าเนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่มาก เอามีดถือแล้วกันนะ เพราะดูหนาเหลือเกิน มา เอ็นหน่อยว่า ก็ได้เคี้ยว แต่ก็นุ่ม กรุบๆเลย เนี่ยที่เขาทำสดๆเมื่อกี้เลย บานาน่าเฟมเบ้นะคะ หวาน ก็เหมือนขนมหวานเนาะ อันนี้เป็นเชสนัทนะคะ ก็คือ เกาลัก แล้วก็เป็นมูส อยู่ข้างในอย่างนี้ ไอเม็ดเกาลักเนี่ยอยู่ข้างในนิดเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นมูสนะ แล้วก็น่าจะเคลือบด้วยช็อกโกแลตข้างนอก โอเคนะ เหมือนกินช็อกโกแลต เลยอะแล้วก็เป็นมูสไม่หวานมาก อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อร่อย แล้วก็เอา red velvet มาหน่อยนึงนะคะ เหนียวนุ่มเลยอะ ไม่หวานมากเหมือนกัน คือตรงครีมที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยจะมีความออกเค็มๆงั้น red velvet ที่นี่จะไม่ได้ออกเปรี้ยว อ๋อตัวที่เป็นส่วนของเค้กเนี่ยคือ นุ่ม เหนียว นี่ก็ดีนะอันนี้แปลกดี ไม่ออกเปรี้ยว ขนมสวยๆอันนี้คืออีตันเมสนะคะก็คือสตรอเบอรี่มูสเนี่ยแหละ ก็ตัวสตรอเบอรี่มูสเขาจะแบบว่า มีความแข็งๆหน่อยนะ กลิ่นสตรอเบอรี่นี่ แทงเข้าจมูกเลย ก็ดีนี่ แปลกดี โอเค ไม่หวานมากดี เปรี้ยวๆของสตรอเบอรี่กรุบกรุบจุ๊บกรุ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 บอยู่เนี่ย ดีแปลกดีค่ะ อันนี้เป็นบานอฟฟี่นะคะ สวยเนาะ แต่ก็เดาว่าก็น่าจะอร่อยแหละแต่ครีมนี่จะเยอะไปไหนเนี่ย ขอควานลงไปหากล้วยหน่อย อันนี้ก็โอเค โอเค ไม่หวานมาก กลมกล่อมดี อ๋อมีความกาแฟนิดๆหน่อยอ๋อบานอฟฟี่ต้องมีกาแฟอยู่แล้วค่ะ อันนี้อร่อยดี เอ้า ที่นี่ทำขนมอร่อยค่ะ กล้วยเชื่อมที่นี่ เละได้ใจทุกชิ้น แต่ว่าหอมกะทิดี โอเคนะไม่ฝาดอะไรเลยโอเค นี่อร่อยอร่อยอ๋อ ถึงเละก็ยังอร่อย ส่วนที่นี่ก็โอเคค่ะใช้ได้ไม่ได้ชิมทุกตัวนะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบขนมมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าจากที่ชิมดูคืออร่อยแหละอร่อยจริง เมื่อกี้นั่งกินกินอยู่ใช่ปะก็พนักงานก็สวัสดีค่ะมีบริการถ่ายรูปให้ค่ะแล้วก็ปริ้นให้ด้วย แปลกดีเนอะ ที่นี่นั่งได้ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะคะตอนนี้2 ทุ่มครึ่งไม่ไหวแล้วอิ่มมากเลย แล้วสำหรับราคาที่ขวัญได้มาคือ777 บาทเนี่ยขวัญว่าคุ้มที่สุดละ คือใครได้พันกว่าบาทขวัญว่าก็ยังคุ้มอยู่ดีนะเพราะว่าอาหารทะเลที่นี่แบบสดสดนะคะแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยทั้งคาวทั้งหวานเลยอันนี้ประทับใจพนักงานน่ารักมากๆนะคะ อาหารใช้ได้นะพูดตรงๆเลยแบบไม่ต้องแบบอวยเขาอะคือมันอร่อยจริงแหละ ไม่ว่าจะกุ้งจะปู จะตัวซอสอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมูหัน คือที่ขวัญชิมมาทั้งหมดอ่ะ ชอบหมดเลยทำอร่อยจริงๆนะคะ ขนมหวานตอนแรกก็ว่าจะไม่กินก็พอชิมไปก็ ขนมหวานก็ดีด้วย เพราะฉะนั้นคุ้ม นะคะก็ใครอยากมาทานอาหาร บรรยากาศดีๆนะคะมุม วิวเมือง วิวแพลตินัมนะคะก็มาลองดูได้ที่ Amari Bangkok นะคะ มีโชว์แค่วันเสาร์นะแล้วส่วนเรื่องโปรโมชั่นยังไงลองตามที่หน้าเพจเขาดูนะคะก็จะมีโปรโมชั่นเยอะหลากหลายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย